สวัสดีครับ ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ
โอ้ย
วันนี้อยู่แม่น้ำตาปีครับผมมากับพี่ชายครับกับทีมงานครับ อบตครับออกมาคืนนี้พาอบตมาเที่ยวครับ มาหวานซาทอดกุ้งครับในคลอง แม่น้ำตาปีครับ
ความเขี้ยว
พอดีเลยครับ เปิดคลิปก็พอดีเลยครับผม เปิดคลิปก็เจอของใหญ่เลยครับ
ถ้าถ้าเราไม่ถอดจบเลยแต่นู้นนะ
เออ
เออ เจอของใหญ่เลยครับเปิดคลิปมีปลามาด้วยครับผม
เนี่ยถอดไม่รอดประเทศแต่นู้นนะ
สุดยอดครับนี่ครับพี่ชายครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ คืนนี้เราจะล่ากุ้งกันครับผม ที่แม่น้ำตาปีครับ จะพาทีมงาน ได้ชมคืนนี้ครับเราใช้ อาอาหารปลาดุกครับผมเพราะว่าเรารีบครับ เมื่อก่อนเราไม่เคยใช้อาหารปลาดุกครับแต่เดี๋ยวนี้เราใช้อาหารปลาดุก ก็
ลองลอง
ได้ผลครับได้ผลมาก็ที่ไม่ได้ถ่ายมาก็ ลองดูมาก็ เขาเรียกว่าเป็นนังครับผม ก็มีมั่งเลยครับสองสามตัวที่ไม่ได้ถ่ายครับมานังนี้ก็ พอดีเลยครับเปิดคลิปก็พอดีเลยครับเจอของใหญ่เลยครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ติดตามกันไปครับ เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวค่อยดูกันไปครับผม ครับผมมาดูครับมาดูมาดู
เนี่ยตกมันสู้ไม่ได้เลยแต่นู้นนะ
อืม
จวดต่อไปครับมาดูครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
ตื่นไปนั่นแหละ มาอ่ะ ว่าลักเราอะนุ่งว่าคลองอยู่นะมันเตือนเตือนอยู่
ออน
ตัวครับปลาปลาครับผมยังมีปลาครับ มาดูครับผมมาดูชานี้ครับผม <coughs> น้ำตื้นน้ำนะโอ้ยตื้นไว้นะ
อ่ามีมั้ง
น่าจะติดไม้แล้ว
ธรรมดา ลองเลย
มีนะครับ
ตามเรา
มาแล้วครับผมโอ้โหชุดนี้ครับพวงนี้ครับโอ้โห เต็มคราบครับชุดนี้เต็มคราบแล้วครับผม กุ้งปลาครับ จวดจวดตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่อีกแล้วครับชุดนี้ตัวใหญ่ครับผม
นั่นดีเหตุเดี๋ยว
โอ้ยไป
อย่าไปแล้ว
คืนนี้อยู่ในคลองครับผม มาเที่ยวครับหากุ้งครับหากุ้ง
ว่าละ ได้ ได้ได้นะ
คือปืนเลยแต่นู้นนะ
อืม
ตื่นมาแล้วขึ้นตื่นเพ
ตื่นแคกๆตรงนี้ตาจอยก็
เค้ก
หลาแหละ
เค้กกันนะ
ถ้าตกเบ็ดนั่นหลาเนี่ยผมนู้นมันไม่รู้สู้เถอะแต่นั่งกันบางคว้าพนันมีนะกุ้งอะ
มีมีมี
มูตะกุ้งมันรู้
นั่นมันอยู่เตะมันอยู่เตะตื่นนะนะ
ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
มันตื้นเลยแต่นู้นนะ
อืม ก็บอกอยู่ว่า ต้องให้ตื่นเล็กๆเลย
คืนนี้อยู่แม่น้ำตาปีครับผม มาหากุ้งครับผม บรรยากาศชิวๆครับ
ต้องไฟหนึ่งใจก็ต้องตื้นนะนู่นน่ะ
อืม
ต้องไฟหนึ่งใจก็ต้องไฟตื้นตื้น
อืม
ตื้นน่ะ
โอ้ปลาเป็นตัวนี้เยอะเลยนะ
อยู่อยู่อยู่เป็นจะได้เลย
อืม
เป็น
มาดูบาทต่อไปครับ จวด มัดไหมก็ได้เพื่อติดยาก มีไหมครับ มีครับโอ้โหปลาครับด้วยกุ้งอีกอีกหนึ่งครับผม ปลาอีกด้วยครับ
โอ้ยปลาตัวตัวเลย
อ่ะ
อู้ปลากล้าตัวเยอะเลยนี่ปลา
ปลาตัวตัว โอ้ ย
อุ้ยนี่เนี่ยปลาปลาทุงไงปลาบูนี่เนี่ยปลากล้าดีว่าเพื่อนไม่ต้องเจอเคยปลาบู
อุ้ยปลาปลา นี่ตัวตัวนี้
อืม
อืม
เหยื่อปลากล้าไปเอาตามถูกปลาบัว
รอยดอก
อู้ใช้ได้ใช้ได้
กุ้งหนึ่งตัวครับผม ทีนี้ก็พอได้ดูกันแล้วครับผม
ปลาตัวช่วยตัวช่วยตัว
ตัวสวยจริงแม่ว่าปลาตัวสวยจริง
โอ้แล้วน้ำวินเนาะ
ครับ บ้านผมเรียกปลากล้าครับ ที่บ้านคนอื่นจะเรียกปลาขาวก็ไม่แน่นะทันทีนะ คนอีสานก็เรียกปลาขาวครับผม
อืม
ปลาจ้าปลาขี้ขมครับมันมีหลายปลาครับแบบนี้ปลากล้าครับผม เอาเป็นเหยื่อดีครับผม เป็นเหยื่อตรงปลาตัวใหญ่ดีครับ ปลาบูชอบครับผม เหยื่อปลากล้าปลาบูชอบ
ได้
อ่าบาทต่อไปเดี๋ยวมาดูบาทต่อไปครับ
เนี่ยยาวไปเนี้ยอย่างเงี้ย ยาวยาวยาว
ตรงนั้นน่ะ
อือแต่ถ้าว่ามันน่าจะเป็นตังตัวเยอะวันนี้อีก
ครับติดไม้ครับ ได้มาตัวครับ ออกไปเสียครับผม ออกไปทักตัวใสครับผม ถ้าไม่ติดไม้คงจะได้เห็นตัวใหญ่ครับ
ท่านตังท่านตังลึกวันนี้
มีตัวเล็กครับมีตัวเล็ก
น่าจะเยอะกว่านี้
ต่อไปนายใหญ่ ครับมาดูครับมาดูฉานี้ครับผม เป็นไงมั่ง เทงหรือเปล่า หรือว่าไม้
ไม่เลย
เออเปิดเถอะ ครับผมติดไม้แต่ก็ยังมีตัวครับผม มีกุ้งครับ ต้องใช้วิชามารนะครับผม หาเลี่ยมเลยมันอยู่เลี่ยมในป่าคาเลี่ยมนี่เนี่ย ติดไม้ครับ
ไทยอย่างเงี้ยเลย
ฮะ
เอา
ครับผมติดไม้กับเรียบร้อยครับแต่ว่า รื้อขึ้นมาได้ครับแล้วก็มีกุ้งมาด้วยครับผมตัวนี้ อ่า ตัวต่อไปครับสะสมแต้มครับผมสะสมแต้มคืนนี้ครับ จัดต่อไปครับ มาดูฉานี้ครับผม จวดเลย สวยงามครับ มาดูครับมาดูฉานี้ครับเป็นไงบ้างครับ
นี่นี่น่า ตาม
เออ
หลังตื้นดีนะนู้นนะ
เฮ้ย น้ำมันขุ่นครับน้ำมันขุ่นกุ้งมันขึ้นตื้นครับมีไม้ทางมาแล้วครับหัวต่อพร้าวครับ มีไหม โอ้ยออกไปแล้วสงสัย ออกไปแล้วครับผม ออกไปแล้วมีปลามาตัวหนึ่ง อาจจะเป็นปลาก็ได้กระชน
ล่าง
อ่าปลาตัวอ้าวสองตัวครับผมปลาสองตัวครับ ไม่ช่วยแรงครับยังมีปลาครับผม ชาต่อไปครับผม มาดูชาต่อไป จวดโอ้ยครับ สูสีครับมาติดมาติดเอ้ยยา
โอ้ย
มาแล้วครับ
เหี้ยไหม
ขึ้นจอมแล้วครับผม
เห็นไหมก็
ยอมเลยแต่นู้นนะ
ขึ้นจอมแล้วครับตัวนี้ขึ้นจอมแล้วครับ
เรื่องตัวแค่แต่นู้นนะ
เออ
เออประคอง
นี่เราดักสู้ได้เป็นไงวะอยู่ ขึ้นจอมเลยเขาเรียกว่าขึ้นจอมครับบ้านผมแบบนี้เขาเรียกขึ้นจอมครับ ยังมีอีกไหม
งานโน่นดิ ไม่มี
ยังไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าขึ้นจอมครับแบบนี้ครับ
ไม่เหล็กกันด้วย
อืม ขึ้นจอมแหครับผม ครับผม
เออกันได้นะ
แบบนี้เขาเรียกขึ้นจอมครับ
เดี๋ยวจอ
อ่า ครับชาต่อไปครับผม ชานี้มีลุ้นไหม มีลุ้นไหมสวยงามครับ สวยงามครับผม มาดูชานี้เป็นยังไงบ้างครับ
นี่กูวิญญาณอย่างนี้เลย
มียังไงมั่ง
โอ้ยมีอันนี้กูก็
มีมั่งไหม
เออ
เงียบครับผมเงียบจุดนี้เงียบครับ
มาเล็กเดี๋ยววันน้ำ
ชาต่อไปครับ
น้ำมาก็เลย
จวด มีอะไรติดมั่งมาไหม
ไอ้ตังไม่ต้องอยู่นาน
เอ้ย
ลึกแต่นู้นนะ
ไม่มีอะไรครับผมเงียบครับ ชานี้เป็นไงมั่งครับ
ต้องอย่าให้งาน
ชานี้เป็นไง
เยอะ
ยังเงียบอยู่ครับผม
ดูมั้ย
มาดูฉานี้ครับผมฉาสุดท้ายครับ ของ หนังนี้ครับฉาสุดท้าย เป็นไงมั่ง
หยุดร้อย รวมเรา
ปลากุ้งครับมี มีครับมีกุ้งไม่มีปลาครับผมชุดนี้
มวย
กุ้งมาตัวครับ
แกถังทุ่งก็วัด
นะถังมากุ้งกุ้งเยอะ
อ่ากดนี่ไหนแกถัง ถังเร่งจัง
กดกดกดเออเฮ้ยกดอุ้ยกดนี่ถ้าเข้ากุ้งน่าคิดนะ
ถังเร่งจังนี่
กดขี้ลิงนี่นายด้วย
กูกูกล้ามเลยวะ
<laughs> ว่าในย่องไปลึกนะ
ไอ้ห่า
ครับฉากสุดท้ายครับผม
ถังจังเลย
เราจะไปไหนนี่
นู้น
ฮานวดลงหลังใช่ไหม
หมดแล้วเรา
หมดเลยหมดเลย
เออมอดฮานวดลงหลัง
รับไปนู้น
เออไปห้าเลยนังนังตื้อๆตักตัง
เนี่ยเขา
ฮะ
มายังไม่หมดก่อนยังได้ยังได้ยังได้ก่อนยังเบื้องก่อน
ไม่ไม่ไป
ครับเราใช้อ่า อาหารหมูนมครับผมใช้ดินเหนียวครับ ขยำครับแล้วก็
ลุกกันนะ
ใช้หวานครับ
ฮะ
ลุกกัน
นี่อ่ะ
ไม่ไหวลุกกัน
ไม่นู่นนู่นลงไปดู
ต้องลงไปนู่นเลยสุดๆเลย ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะทำ
ไปลองลงไปเลยเรื่อยๆ
ถ่ายต่ออีกสักนิดครับผมยังอีกสักนังครับเพราะว่า
โอ้ย ไอ้ลองขึ้นไปเลยเรื่อยๆก่อน
เหยื่อของเรายังอยู่สัก
เดี๋ยวว่า
สักนังน่าจะได้ครับผม
แต่กูว่าน่าจะจะได้แล้วก็ไม่มาไม่
มีไหมครับ
ลาอย่างนี้
มีปลาครับผมติดปลามาครับผม
แม่นึกว่าก็มันขึ้นมา
เป็นไงมั่งครับมาดู มีปลาครับผม ปลาครับ
มันเป็นร้านมันสมัยก่อนนี่นะ
มันต้องขยำหุงนู่นนะ
จุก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 อ๋อ
ต้องช่วงแกหุงมีหุงนะ
เออ
ต้องช่วงแกหุงมีนะ คือมังปลามาซ่องแล้ว มีมีแต่ปลาครับผม
ว่าพี่
มีแต่ปลาไปชนไปแต่ปลาไปครับ
มาเข้าไปก้อนต้องให้น้ำพ้น
รู้ว่า หวังนี้
มีไหมครับผม
สอง ตัว
ตัวนึงครับยังมีครับผมมีตัวครับผม จุดนี้ ยังได้เห็นครับผมยังได้เห็นกุ้งครับ
ฮัลโหล
สวยงามครับ
ฮัลโหล พ่อยังตรงนี้
ฮะ
พ่อยัง
นี่อ่ะ
นี่เรื่องตรงนี้ตรงนี้
เออถึงไม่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 ถึงต้นก๊อกโทษเลย
เฮ้ยโซ่โซ่โซ่แล้วโซ่แล้ว
เออ
ลงแล้ว
เออ มันข้าวกลางพอดี มาดูฉานี้ครับผมมาดูฉานี้
โอ้จะสองตัวแล้วด้วยเนี่ย
มาแล้วไม่ยุ่งเองมานั้น จนมั่งเลยไม่รู้เรื่องอย่างมั่งไง
โอ้นี่
ไม่มีเว้ย จวดบัดไหมเลย โอ้ยลึกไม่ใช่น้อยนะ <laughs> ก็ยังดียังปลอมล้อขึ้นมากันนะ เห็นไหม
ไม่
มัดขึ้นมาได้ไหมกระตา เออพาขึ้นมาสิ
แล้วเลยนะ
มันเป็นเป็นหัวไม้ล้อล้อไป
โอเคครับ ครับผมบรรยากาศครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผม
เอานานแล้ว
จาก สายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับผม
อีกทีเลย
สำหรับคืนนี้ก็
มาแล้ว
ประมาณนี้ก่อนครับผม
อย่างทีอย่างทีกันแล้ว
อย่างที่
ประมาณนี้ก่อนครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ